กล้ามากนะที่หักหลังฉัน คิดว่าตัวเองฉลาดนักนะ ที่ปล่อยคลิปนั้นออกไป พี่โกศินทร์มันพูดถูก ในที่สุดเธอก็แว้งกลับมากัดฉันจนได้ ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่สิตรา
การที่คุณต้องมาติดคุกแบบเนี้ย ก็เพราะว่าเหมือนดาวมันแฉ มันคือต้นเหตุ แล้วในคลิปมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้ว ว่าคุณเป็นคนที่ฆ่าพี่โกศินทร์ เพราะฉะนั้น รับสารภาพซะ
ไม่มีทาง เธอก็ต้องตกนรกไปกับฉันด้วย
คิดดูดีๆนะคุณชนิน ถ้าเราสองคนติดคุกกันทั้งคู่ แล้วใครจะดูแลลูก ฟังดีๆนะ ถ้าคุณสารภาพ ว่าคืนนั้นคุณอยู่ที่นั่นคนเดียว ฉันไม่เกี่ยว ฉันก็รอด แล้วการที่ฉันอยู่นอกคุก ฉันก็จะได้ดูแลไบเบิลกับแบมแบม แล้วฉันยังจะสามารถวิ่งเต้นให้คุณอยู่ในคุกได้แบบ VIP คดีพี่โกศินทร์เนี่ย ยังไงก็ต้องมีคนรับผิด รีบปิดคดีให้ได้ แล้วหลังจากนั้นฉันก็ยัดเงิน ทำไมว่าคุณป่วยก็ได้ จะได้ย้ายไปนอนที่โรงพยาบาลสบายๆ ส่วนฉันกับลูกก็จะได้ไปเยี่ยมคุณได้ด้วย คุณคือทายาทของสยามกาญจนา คือสามีฉัน ไม่ว่ายังไง ฉันก็รักคุณ เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาขนาดนี้แล้ว ฉันไม่มีวันทิ้งคุณค่ะ เพราะฉะนั้น สารภาพซะ ว่าคุณทำคนเดียว หลังจากนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้กองทรงยศ ที่จะช่วยปิดคดีให้ได้เร็วที่สุด คิดให้ดีนะคุณชนิน
ใจเรามันเป็นเพียงแต่เนื้อแค่ก้อนหนึ่งมันจึงมีเวลาจะอ่อนแอ
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย